Hewlett Packard หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า HP เนี่ยนะครับ หลายคนยกให้เป็นบิดาแห่ง Silicon Valley เลยทีเดียว แล้วก็ยังเป็นต้นกำเนิดของวัฒนธรรมสตาร์ทอัพที่เราคุ้นเคยกันทุกวันนี้ด้วย วันนี้เราจะมาย้อนรอยการเดินทางที่ยาวนานกว่า 80 ปี ของตำนานบทนี้กันครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า ไอ้จุดเริ่มต้นที่แท้จริงของ Silicon Valley เนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ บอกเลยว่าไม่ใช่ห้องประชุมหรูๆ หรือว่าตึกสูงๆ ของบริษัทเทคใหญ่ๆ นะครับ แต่มันเริ่มต้นขึ้นในโรงรถธรรมดาธรรมดาแห่งหนึ่งนี่เอง ใช่ครับ โรงรถ และนี่แหละครับ คือจุดกำเนิดของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาเจาะลึกกัน เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่บทแรกของตำนาน HP จากโรงรถสู่การเป็นยักษ์ใหญ่ครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากคำแนะนำง่ายๆ ของศาสตราจารย์คนหนึ่งที่ชื่อว่าเฟร็ดเทอร์แมนจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดครับ เขาบอกกับลูกศิษย์เก่งๆ 2 คนของเขา คือบิลฮิวเลตกับเดฟแพคคาร์ดว่า เฮ้ย พวกเธอตั้งบริษัทของตัวเองที่นี่แหละ ไม่ต้องไปไกลถึงฝั่งตะวันออกหรอก โหคำพูดประโยคเดียวเนี่ยแหละครับ ที่จุดประกายทุกอย่างขึ้นมา แล้วสูตรสำเร็จของการก่อตั้งมันก็ง่ายมากเลยครับ 1 เลยนะ 2 บัณฑิตจากสแตนฟอร์ดก็ทำตามที่อาจารย์แนะนำ2พวกเขารวบรวมเงินทุนทั้งหมดที่มีอยู่ แค่ 538 ดอลลาร์เท่านั้นเอง แล้วก็มาเริ่มทำกันในโรงรถที่พาโลอัลโต และ 3 อันนี้พีคมาก คือการตัดสินใจว่าจะเอาชื่อใครขึ้นก่อนด้วยการโยนเหรียญ ปรากฏว่าเดฟแพ็กการ์ดเป็นคนชนะนะครับ แต่เขาก็ให้เกียรติเพื่อนให้ชื่อ Hewlett ขึ้นก่อน จนกลายมาเป็น Hewlett Packard ที่เรารู้จักกันดีในทุกวันนี้ แล้วของชิ้นแรกที่เขาทำขายคืออะไร มันคือเครื่องกำเนิดสัญญาณเสียง หรือ Audio Oscillator รุ่น HP 200A ครับ แต่ความเจ๋งของมันไม่ได้อยู่ที่ความซับซ้อนเลยนะ แต่อยู่ที่นวัตกรรมที่มันเรียบง่ายสุดๆ คือการเอาหลอดไฟธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละ มาช่วยทำให้วงจรมันเสถียรขึ้น ซึ่งวิธีนี้มันทำให้เครื่องทำงานได้ดีมาก แถมยังราคาถูกลงแบบไม่น่าเชื่อเลย แล้วพอทำราคาถูกได้ใช่ไหมครับ HP ก็เข้ามาเขย่าตลาดตั้งแต่แรกเลย ลองคิดดูนะครับว่าในขณะที่เจ้าอื่นขายเครื่องแบบเดียวกันเนี่ย ราคาปาเข้าไป 200 กว่าดอลลาร์ แต่ HP ขายในราคาแค่ 54.40 ดอลลาร์เอง โอ้โห นี่มันคือการปฏิวัติตลาดของจริงเลยครับ จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ หรือที่เรียกว่า Big Break ครั้งแรกของบริษัทเนี่ย ก็มาถึงครับ เมื่อลูกค้ารายใหญ่อย่าง Walt Disney มาสั่งซื้อเจ้าเครื่องนี้ไปถึง 8 เครื่อง เพื่อเอาไปใช้สร้างระบบเสียงรอบทิศทาง ให้กับหนังแอนิเมชันระดับตำนานอย่าง Fantasia พอได้ดีลนี้ไปเท่านั้นแหละครับ ชื่อของ Hewlett Packard ก็เริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้างทันที แต่รู้ไหมครับว่าสิ่งที่ HP ทิ้งไว้ให้โลกเนี่ย มันไม่ได้มีแค่เรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียวนะครับ แต่คือปรัชญาการบริหารองค์กรที่กลายเป็นตำนานไปแล้ว ที่เรียกว่า The HP Way คือปรัชญา HP Way เนี่ยมันเต็มไปด้วยแนวคิดที่โหปฏิวัติวงการในยุคนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการบริหารแบบเดินไปคุยกับพนักงาน หรือที่เรียกว่า MBW นโยบายที่ห้องผู้บริหารเปิดประตูไว้เสมอ แล้วก็ยังเป็นบริษัทแรก ๆ เลยนะครับ ที่มีโบนัสจากกำไร มีประกันสุขภาพ มีเวลาทำงานที่ยืดหยุ่นได้ ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยแหละครับ ได้กลายมาเป็นเหมือนพิมพ์เขียวเป็น DNA สำคัญ ให้กับวัฒนธรรมของบริษัทเทคดัง ๆ อย่าง Apple หรือ Google ในเวลาต่อมา พอมีวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่งแล้วใช่ไหมครับ มันก็นำไปสู่ยุคทองแห่งนวัตกรรมเลยทีเดียว อย่างในปี 1968 เนี่ยเขาเปิดตัว HP 19100A ซึ่งถือเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะรุ่นแรก ๆ ของโลกเลยนะ พอมาปี 1972 ก็มี HP 35 เครื่องคิดเลขพกพาที่ออกมาปุ๊บทำให้ไม้บรรทัดคำนวณนี่สูญพันธุ์ไปเลยครับ แล้วก็มาถึงปี 1984 กับการมาของเลเซอร์เจ็ตที่เปลี่ยนโฉมหน้าการทำงานในออฟฟิศไปตลอดกาลจริง ๆ แล้วก็เจ้าเครื่องพิมพ์เลเซอร์เจ็ตเนี่ยครับ ที่กลายเป็นเครื่องจักรทำเงิน หรือที่เราเรียกกันว่า cash cow ของบริษัทเลย คือมันทำเงินได้มหาศาลมากจริง ๆ แล้วก็กลายเป็นแหล่งทุนสำคัญที่หล่อเลี้ยงให้ HP สามารถสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ต่อไปได้อีกนานหลายทศวรรษเลย แต่ว่านะครับ พอผ่านพ้นยุคทองไป เรื่องราวของ HP ก็ได้ไม่ได้สวยงามเสมอไปครับ บริษัทต้องก้าวเข้าสู่ทศวรรษที่เต็มไปด้วยดราม่าและความวุ่นวายครั้งใหญ่ จุดเริ่มต้นของความขัดแย้งครั้งนี้ ก็คือดีลมูลค่ามหาศาลถึง 25,000 ล้านดอลลาร์ ในปี 2002 ครับ ตอนนั้นอยู่ภายใต้การนำของ CEO หญิงที่ชื่อ Carly Fiorina ซึ่งเพื่อต้องการที่จะควบรวมกิจการกับ Compaq ซึ่งเป็นผู้ผลิต PC รายใหญ่ในตอนนั้น ดีลนี้แหละครับ ที่จุดชนวนให้เกิดสงครามภายในระหว่างฝ่ายบริหารกับครอบครัวของผู้ก่อตั้งเองเลย แล้วความแตกแยกภายในบริษัทเนี่ยมันก็สะท้อนออกมาให้เห็นแบบชัดๆ เลยนะครับในผลโหวตของผู้ถือหุ้น คือฝ่ายที่เห็นด้วยเนี่ยชนะไปแบบเฉียดฉิวสุดๆ ด้วยคะแนนแค่ 51.4%ต่อ 48.6%เท่านั้นเอง นี่มันแสดงให้เห็นเลยว่าตอนนั้น HP กำลังแตกออกเป็น 2 ฝ่ายจริง ๆ แต่ความวุ่นวายมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ในช่วงทศวรรษ 2000 เนี่ย ชื่อเสียงของ HP ต้องมามัวหมองเพราะข่าวฉาวเยอะมาก ตั้งแต่คดี Spygate ในปี 2006 ที่มีเรื่องว่าบอร์ดบริหารแอบไปดักฟังโทรศัพท์ของนักข่าว แล้วก็กรรมการด้วยกันเอง ไปจนถึงดีลสุดหายนะ ที่ไปซื้อบริษัทซอฟต์แวร์ Autonomy มาในราคา 11,000 ล้านดอลลาร์ แล้วมาพบที่หลังว่ามีการตกแต่งบัญชีครั้งใหญ่ แล้วเพื่อที่จะแก้ปัญหาทั้งหมดที่ว่ามานี่นะครับ ในที่สุดบริษัทก็ตัดสินใจเลือกทางออกที่เด็ดขาดที่สุด นั่นก็คือการผ่าตัดองค์กรครั้งใหญ่ ด้วยการแยกบริษัทออกจากกันเลยครับ ในปี 2015 นะครับ HP ก็ได้แยกออกเป็น 2 บริษัทอย่างเป็นทางการเลย บริษัทแรกก็คือ HP Inc. ที่ยังใช้โลโก้สีน้ำเงินแบบเดิมๆ ที่เราคุ้นเคยกันดี อันนี้จะเน้นไปที่ธุรกิจ PC และก็เครื่องพิมพ์สำหรับผู้บริโภคทั่วไป ส่วนอีกบริษัทก็คือ Hewlett Packard Enterprise หรือ HPE ที่มาพร้อมกับโลโก้สี่เหลี่ยมสีเขียวอันใหม่ ซึ่งจะเน้นไปที่ธุรกิจเซิร์ฟเวอร์ และก็บริการคลาวด์สำหรับลูกค้าที่เป็นองค์กรขนาดใหญ่ครับ หลังจากที่แยกบริษัทไปแล้วเนี่ย HP Inc. ก็เดินหน้าปรับตัวครั้งสำคัญเลยครับ พวกเขาไปเข้าซื้อธุรกิจเครื่องพิมพ์ของซัมซุงเพื่อมาเสริมทัพให้แข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ไปซื้อแบรนด์อุปกรณ์เกมมิ่งอย่าง HyperX เพื่อที่จะบุกตลาดเกมอย่างจริงจัง แถมยังทุ่มลงทุนอย่างหนักในเทคโนโลยีการพิมพ์แบบ 3 มิติด้วย แล้วทั้งหมดนี้ก็คือบทสรุปของการเดินทางที่ยาวนานกว่า 80 ปีนะครับ ที่เต็มไปด้วยการคิดค้น วิกฤต แล้วก็การปรับตัวครั้งแล้วครั้งเล่าของ HP คำถามสุดท้ายที่น่าคิดตามก็คือ แล้วบทต่อไปของสตาร์ทอัพแห่งแรกในซิลิคอนวัลลีย์แห่งนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป